ช่างผ่านเปล่าเนี่ย
ไม่ผ่านครับ
ไม่ผ่าน
มั่วครับ
มั่วเลย
ครับ เพชรพาลุยครับ ก็เลยต้องลุยตามเพชร
<laughs> อู้รุมหนักราเลย
ทำอยู่กับเพชรทำไม่ได้
อืม ทำไม่ได้
อืม
คนมันแรงกว่ารถครับเนี่ยก็เลยต้อง modify ให้รถมันแรงกว่าคนหน่อย
มันต้องรู้เลยเนาะ
รถมันเป็นตัวเรา
เพชรนั่นเต็ม
หึ
เต็ม
ตี
กำวีนที่จูลงมาม้วน ลงได้ ไอ้ยมเก็บมาต้มไอ้ยมมาพี่ให้เลย
ลองดูครับลองดู
ช่างเขากำลัง modify ครับ
มูรู้จ๋าครับ
อืม รับรองรถคุณท่านเหลือแต่คันซี่
<laughs>
<laughs> อันนั้นดีเลยเลยเนอะ
รีบลง
โอ้เสียบจ้ะ
รีบลงรีบลงรีบลง ในโอ้ สรากับดึงทายทำว่ามาเนี่ยถึงดอกงูอ่ะอีกิสลาว
อืม <laughs>
ใครเกณฑ์นะที่สุด
ฮะ
เรื่องใครเกณฑ์
ลืมเรื่องไทยเจ กลางวันไม่พากันซ้อมซ้อมกลางคืน
อืม
รีบตามยุค
งานเดินเนาะ
เอา
ฮะ
เอา
ใครเอ้ยเนาะ
ใครเอ้ย
อ๋อบัตรเลย tôi ឡើងរួយរួយឡើង start បើអេមិនតែមកបងអឺបញ្ជាក់បាត់ចាំមិនកថានឹងនេះតាមមកចាំវិញ ลองดูเหมือนกัน
វា មានវិវិស្វៈ យ៉ាងអ៊ីវឯង
เออลองดูเลย ฮะ มันต่อถูกหรือเปล่ามันเสียบถูกล็อกหรือเปล่า
ไม่พูดถึงมันต้องอย่างนี้แหละถึง
นี่
เวลาเปิดแอร์ปุ๊บมันจะทำงานอันนี้คือว่าเมื่อกี้เราต่อตรงไง
อันนี้ดีเลยตัดเนาะ
อืมที่เราต่อตรงปุ๊บสตาร์ทปั๊บ ต้องเปิดแอร์ก่อนถึงมันทำงาน
นะลองดูดิ
เอ๊ะ
บอกเอเบา บอกเอบอก บอกเอ้ย บอกเอ้ย
มันยังไม่ทำงานหรือเปล่าเดี๋ยวลองเสียบดูก่อน เออหนู อันนั้นทำไมหมุนน่ะอ่า
เอ๊ะ
เอาเราปิดแอร์ดิ
อ้าวปิดปิดปิด
อันนี้
เดี๋ยว
ตรง
ว่าเลย
ตรงเลยเลย
เอาเปิด
เอาเปิด
เปิดเปิด
เปิด เปิด
ยูเลียจ้าหมู
นะ
ยูเลียจ้า
ดูเรียกกัน
ยูเลียเตรมาให้จ้า
เออ นี่แหละ
เอ้ย
บอกไอ้ตัว
ไปเอ้ย
อ้าวอันนี้บอก
จ้า ไม่
นั่นเสื่อมสภาพแล้ว ช่างเขากำลังวิจัยอยู่ครับ ว่าจะผ่านหรือเปล่า เออ อาแม่งก็บินละอันนี้ก็บินเลย บินเลย เออ
เอาบอกเถอะ
แล้วบัดเลย
มาเลย
อ่าถ้าต่อตรงอ่ะ
แล้วก็สวิตช์เป็นบัค
ต่อดีเลย
มาต้องไปดิ
ได้ดับเลย
อืมดับเลยดับเลย เดี๋ยวค่อยวิจัยใหม่พรุ่งนี้
เอ๊ะดับเลย
อืม
รถรถรถเลย ปิดเปิดดามเนี่ย
เดี๋ยวค่อยวิจัยใหม่ครับพรุ่งนี้ ยังไม่สมบูรณ์พอ ช่างกำลังวิจัยอยู่
สมา
สายคมเลยล่ะ เออมาได้คมเลย
เย้ไฟนี่มันสว่างไหมนี่ถอดออกเลยนี่ สว่างไหมนี่
หวัง
สว่างบ่
แม่น
อ๋อ
มาจากคอม
เป็นไงที่หนอพลึกทมุกที่หนอ
ฮะ
พลึกทมุกหนอ
สมยืดวัน อันนี้จึงแต่ ได้จึง อย่างอย่างไหน
เนี่ยสายได้กลัวแล้วไปไหนดิ
อืม
ยังอยู่เลยโอ้โหรอลื่นเนี่ย
เออ
รอลื่นเนี่ยเราบอกเขาเลย ใส่รถขึ้น
อืม ออกออกมานี่
แล้ว
แล้วนี่มาจากไหนวะ
เออทำไมเขาไม่
อ๋อ
ไม่ก็เขาไม่ทำดีเลย์ตัดมาให้เนาะ
เดี๋ยว อ๋อ นี่มาจากป๊อกแป๊กเลยนี่หว่า นี่ สายนี้มาตรงเลย แล้วตรงไปไหนวะ หนึ่ง แล้วนี่ล่ะ อ๋อ อ๋ออันนี้เข้าพัดลม อันนี้ก็ไปปอกแตกทำดู อืม อืมอืมตรง อันนี้อันนี้สายกราวเลยสายบวก บวก อันนี้เข้าพัดลม แต่เจ็บพัดตาตรง มันไม่ต้องโยใจบุกคอมนี่หว่า
เยี่ยมเปลือทางยาง
ว่าชุดเยอะฮะ อ่า
ไปใช้ก็ไปใช้หมดเบ็ดอีก
ช่างรื้อครับ ช่างรื้อ
หรือได้แต่ประกอบไม่ได้นะจ๊ะ
อืม รื้อได้แต่ประกอบไม่ได้เด้อ
อืม แน่นอน
เสร็จเรียบร้อย นี่นะ เรียบร้อยดีใช่ไหม อู้ <laughs> ไม่เหมือนเดิมเลย
ไม่เหมือนเดิมเลย
ปีด
ไปดูนานครับอายครับ
<laughs> ส่วนคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม
โตนนมามาปีเนี้ย